สวัสดีค่ะ ดิฉันปิยะฉัตรนาคผู้ค่ะ ไม่ทราบมีใครเป็นเหมือนอ๋อไหมคะ เหมือนเราท้อง 4 เดือนอยู่ตลอด ไม่คลอดสักที เหมือนมีใครเสกเด็กเข้าท้องก็ไม่รู้เนาะ จะลดจะอดอาหารจะออกกำลังกายตรงนี้ก็ไม่ยุบเลย ใส่ชุดว่ายน้ำเนี่ยโอ้โห ป่องออกมาเนี่ยน่าเกลียดมาก ใส่ชุดรัดรูปก็ไม่ได้เลย แต่แล้วออกก็มาเจอผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้นะคะไฟโตวีค่ะ ตอนที่คนมาแนะนำออกเขาบอกว่าให้เรามาดีท็อกซ์ลำไส้เราก็บอกไม่เอา เพราะว่าเราเป็นคนที่ถ่ายทุกวันอยู่แล้วไม่มีปัญหาเรื่องท้องผูก เพราะฉะนั้นเราก็บอกว่าไม่จำเป็นหรอก แต่มาคิดดูอีกทีนึง การดีท็อกซ์มันก็เหมือนกับการ big cleaning ใช่ไหมคะ บ้านยังต้อง big cleaning เลยทำไมลำไส้เราไม่ big cleaning สักทีล่ะลำไส้เรามันก็ยาวมากๆใช่ไหมคะ มันอาจจะมีสิ่งที่สะสมหมักหมมอยู่ที่มันออกมาไม่หมด ออกก็เคยดีท็อกในสมัยก่อนนู่น 20 ปีก่อนน่ะเขาใช้วิธีการเอาน้ำกาแฟซวนเข้าไป มันก็ได้แค่ปลายทางทำความสะอาดแค่ปลายทาง แต่ดีท็อกสมัยนี้มันเป็นการดื่มน้ำที่รสชาติอร่อยมากนะคะ ดื่มเข้าไปแล้วมันก็จะทำความสะอาดตั้งแต่ต้นทางไปถึงปลายทางเลย เราก็รู้สึกว่ามันก็สะดวกดีเนาะก็ลองดูอยากลองเหมือนกันว่ามันจะได้ผลดีไหม โอ้โห ผลลัพธ์แบบดีมากๆเลยค่ะ ตอนเช้านะอ๋อดื่มตอน4 ทุ่มนะ ตอนเช้าเนี่ยประมาณช่วง6 โมง7 โมงเนี่ยก็รู้ผลละ อยากจะเข้าห้องน้ำละ มันออกมาแบบเป็นแผ่นจริงๆค่ะ เหมือนคราบตะกันที่อยู่ตามสายยางเลยค่ะ สายยางเก่าๆที่จะมีตะกันนะแล้วเรื่องหน้าท้องเนี่ยเป็นเรื่องที่มัน ประทับใจจริงๆเลยก็คือว่าเราได้หน้าท้องที่แบนราบจริงๆค่ะ เพราะฉะนั้นตัวดีท็อกซ์เนี่ยมันพาให้ออกหมดเลยค่ะ แล้วหน้าท้องของเราก็แบนราบแบบโอ้โห เราไม่เคยเห็นหน้าท้องเราแบนขนาดนี้มาก่อน อันนี้เนี่ยนะคะก็ประทับใจมากๆเลยค่ะ โอ้โห ว่าไฟโตวีนี่แบบสุดยอดจริงๆ คือทั้งเห็นผลลัพธ์เร็วนะคะ ภายใน 8 ชั่วโมง แล้วก็ทำให้หน้าท้องของเรายุบได้นะคะ แล้วมันช่วยดักจับไขมันจากอาหารที่กินลงไปด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น รับรองเลยว่าคนที่อยากลดน้ำหนัก สามารถที่จะรับประทานตัวนี้ได้เลยนะคะ ใครอยากจะเอาหน้าท้องของตัวเองออก ใครอยากมีหน้าท้องแบนราบ ใครอยากที่จะ big cleaning ลำไส้ ใครอยากที่จะแก้ปัญหาเรื่องท้องผูกนะคะ แนะนำไฟโตวีดีท็อกซ์เลยค่ะ แล้วออกก็ต้องขอขอบคุณคุณหมอสิทธวีเกียรติชวนันท์แล้วก็ CEO นพกิจนิธิเลิศวิจิตรนะคะ ที่ผลิตสินค้าที่ดีมากๆ แล้วก็เห็นผลลัพธ์ชัดเจนอย่างนี้มาให้นะคะ